สวัสดีอาจารย์ประจำรายวิชานะคะ ดิฉันนางสาวทอฝันแสงโทโพ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเว็บไซต์ที่เราเลือกนะคะ แล้วก็บอกว่าจุดเด่นจุดด้อยของเว็บไซต์นั้นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเชิญดูกันได้เลยค่ะ จุดเด่นนะคะของเว็บไซต์ Lazada ก็คือมีสินค้าให้เลือกเยอะมาก สินค้าราคาถูกกว่าที่อื่น มีระบบ Buyer Protection จัดส่งสินค้ารวดเร็ว ระบบ Buyer Protection นะคะ ก็คือการคุ้มครองลูกค้า โดยสามารถคืนสินค้า และขอเงินคืนได้หากพบปัญหา เช่น สินค้าชำรุดเสียหาย ได้รับสินค้าผิด สินค้าบางส่วนสูญเสียนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นจุดด้อย จุดด้อยของ Lazada ก็คือกดหน้าจอไปมาหลายสเต็ป อาจจะทำให้เราสับสนหรือว่างงก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสินค้าบางร้านไม่ตรงปก อย่างเช่นเราสั่งสินค้าอีกตัวหนึ่งไป แต่ว่าได้อีกตัวหนึ่งมานะคะ แต่ว่าเหตุผลที่เราเลือก Lazada เพราะมันมีระบบ Buyer Protection นั่นเองนะคะ ที่บอกว่า เราส่งสินค้าอีกแบบหนึ่งสั่งสินค้าอีกแบบหนึ่งไป แต่เราได้อีกแบบหนึ่งมาก็คือสินค้าไม่ตรงปก แต่คือระบบนี้เราสามารถเรียกเงินคืนหรือว่าขอเปลี่ยนสินค้าได้นะคะ แต่มันอาจจะทำให้เราเสียเวลานั่นเองนะคะ แต่ก็ดีที่จัดส่งรวดเร็ว มีให้เราเลือกว่าเราจะจัดส่งแบบไหนเคอรี่หรือว่าจะเป็นแฟลชหรือว่าจะเป็นไปรษณีย์ให้เลือกหลายแบบ แล้วก็บางอันเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นแบบว่าจัดส่งฟรี จะมีโค้ดต่างๆ ให้เราเลือกมากมายค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ